สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาโละหน้าไม้ตัว สาม เอ ตัวนี้นะครับ บอกราคาตลาดกันก่อนนะครับ ตัวหน้าไม้ สาม เอ ตัวนี้นะครับ ปกตินะครับ เฉพาะตัวหน้าไม้ไม่รวมชุดลอกไม่รวมกล้องดอทนะครับ ไม่ อ่า จะมีลูกดอกแถมนะครับ ก็ราคาตลาดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แล้วนะครับผม วันนี้ผมจะขายเซตนี้ในราคา สองพัน บาท รวมส่งฟรีเก็บปลายทาง แถมทั้งชุดลอกแล้วก็กล้องดอทนะครับ ราคาเพียง สองพัน บาท รวมส่งฟรีเก็บปลายทางไม่ต้องโอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ สอง ระบบคือลูก หก มิลก็ได้นะครับ แล้วก็ลูกดอกก็ได้ ลูกดอกที่ผมจะแถมให้ไปเป็นลูกดอกหาปลาตัวนี้เลยครับ ยิงปลาตัวนี้เลยนะครับผม มันจะมีตรงปลายจะมีตัวเงี้ยงล็อกนะครับผม เงี้ยงล็อกปลานะครับ โอเคนะครับ ย้ำราคาอีกรอบนะครับ ราคาตลาดปกติเฉพาะตัวหน้าไม้ สาม เอ ตัวนี้นะครับ ปกติ สองพันห้าร้อย นะครับ วันนี้จะขายเพียงในราคา สองพัน บาทนะครับ รวมส่งฟรีเก็บปลายทาง ย้ำสินค้ามีตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่าเป็นสินค้าที่โละนะครับผมโละขายนะครับ โอเคนะครับ ชุดลอกก็แถมให้ กล้องดอทก็แถมให้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีลูกดอกสี่ลูกนะครับ สนใจสินค้านะครับ แอดไลน์มามาที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ย้ำ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม วัสดุสวยงามนะครับ นะครับ จับกระชับมือนะครับ โอเคนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ สินค้ามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ